แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ ขอเจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค9ทุกรูป และเจริญพรไปยังสาธุชนคนใจบุญ ผู้เข้าซูมธรรมะเพื่อฟังธรรมในวันนี้ <coughs> ก่อนอื่นโครงการเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค9พระภิกษุสามเณรนับ170รูป บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใด ในส่วนของศรัทธาสาธุชนคนใจบุญ ทำทานศีลภาวนาวันนี้มีบุญมีกุศลอันใดเกิดขึ้นขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาแบ่งบุญสาธุซึ่งกันและกันนะสาธุสาธุสาธุ สาธุให้ปลื้มปลื้ม สาธุให้ สว่างไสวไปทั่วทั้งประเทศไปทั่วทั้งโลกให้โควิดมาลายหายสูญไปให้หมดเลยนะ <coughs> ก็ในวันนี้ ก็ มาในหัวข้อ ทำไม ในพระไตรปิฎกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สัพพะทานังธรรมทานังทินาติ การให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง ให้ข้าวของ ให้เสื้อผ้าให้ตัง ให้บ้านให้รถให้ที่ดิน เรียกว่าให้วัตถุทาน มนุษย์ต้องการนะ แต่ว่าก็ยังสู้ ธรรมทานไม่ได้ ให้ อภัย โกรธกัน ปล่อยวาง โกรธกัน ไม่ ถือสาหาเรื่องกัน <coughs> แต่ก็ยัง สู้ธรรมทานไม่ได้ ให้วิทยาทานให้ความรู้ สอนภาษา สอนคอมพิวเตอร์สอนขับรถ สอนบวกลบคูณหาร สอนเกษตรทำโคกหนองนาโมเดล <laughs> นี่นะฮะสำหรับชาวตจวเมืองช้างเนี่ย แต่ก็ยังสู้ให้ธรรมทานไม่ได้ คือการให้เนี่ยมีสี่อย่างนะฮะธรรมทานคือให้ธรรมะเป็น ทานให้ คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแนวทางปฏิบัติ วัตถุทานให้เสื้อผ้าข้าวของ ข้าวปลาอาหาร <coughs> ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้โควิดนะ เราก็ ต้องการความช่วยเหลือเยอะ ทุกพื้นที่แหละ ให้ อภัย แล้วก็ให้ความรู้นะฮะมีสี่อย่าง แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง ซึ่งสูงสุดกว่า ที่เป็นอย่างนี้เนี่ย เพราะอะไรเอ่ย นะฮะก่อนที่จะไปฟังอาตมาต่อวันนี้ก็มีลูกเณร มาเล่านิทานซึ่งเป็นเรื่องจริงซึ่งเกิดขึ้นปรากฏในพระไตรปิฎก เรื่องนี้นี่ ถ้า ใคร ไม่รู้ธรรมะ พอไปถึงสระ ที่แห่งหนึ่งในป่าใหญ่ จะถูกยักษ์จับกิน <laughs> เดี๋ยวลูกเณรจะมาเล่านะฮะเณรสดใส เณรพีเณรภูมิ ตั้งใจฟังนะฮะ เพื่อจะจดจำธรรมะบทนี้เอาไว้ให้ได้ไม่งั้นจะถูกยักษ์จับกิน ใครอยากทราบอยากรู้ขอ ยกมือหน่อยมีไหมเอ่ย <laughs> นะฮะไม่ยกมือเดี๋ยวยักษ์จับกินนะ
เจริญพรคุณโยมทุกท่านนะครับ ส่วนใหญ่คุณโยมคงจะเคยได้ยินเรื่องหิริโอตัปปะกันมาบ้างแล้ว และด้วยความที่รู้ความที่ครูมักจะสอนให้เราทรงจำ เราจึงจำได้ว่า หิริ ความละอายแก่ใจ โอตัปปะความเกรงกลัว แต่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่า ข้อธรรม นี้มีอีกอย่างหนึ่งว่าเทวธรรม หรือธรรมะของเทวดาในโลก
วันนี้สามเณรจึงมีหัวข้อธรรมะนี้มาเล่าให้คุณโยมและเพื่อนๆได้ฟังกัน โดยหลักใหญ่จะกล่าวถึง ความ ในเรื่องราวสมัยชาดกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญบารมีครั้นเมื่อยังเป็นพระโพธิสัตว์ เรื่องราวนี้มีชื่อว่าเทวธรรม ธรรมะของเทวดาที่ว่าหิริ ความละอายแก่ใจ โอตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป
พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ใช้อุปมาอุปไมย เปรียบเทียบในการสั่งสอนข้อธรรมได้อย่างเห็นภาพแจ่มแจ้งชัดเจน อาการชื่อว่าความละอายหิริตั้งอยู่ในสถานะอันนั้น ความกลัวแต่อบายชื่อว่าภัยโอตัปปะ ตั้งอยู่โดยสภาวะอันนั้น
พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบธรรมอันละอายแก่ใจไว้ว่า เหมือนเราถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะ เมื่อเจอคน เราก็ไม่กล้าถ่ายที่นั้น แม้จะปวดมากแค่ไหน ก็ไม่ถ่าย เพราะมีความละอายคือหิรินั่นเอง
ทีนี้คุณโยมทุกท่านสงสัยหรือไม่ว่าทำไมหิริและโอตัปปะจึงเป็นธรรมะของเทวดา คำตอบก็อยู่ในพระธรรมเทศนาที่พระโพธิสัตว์ตรัสสอนยักษ์ที่เป็นผีเสื้อในน้ำซึ่งคอยจับคนกินอยู่ในสระน้ำ นั่นเองครับ แต่มีข้อแม้คนผู้นั้นต้องไม่รู้เทวธรรม จึงจับกินได้พรที่ยักษ์ได้จากท้าวเวสสุวรรณ นั่นเองในบทเทวธรรมากล่าวว่าเทพมีสามประเภทคือ 1. สมมุติเทพ 2. อุบัติเทพ 3. และวิสุทธิเทพ
พระราชาและพระราชกุมาร ชื่อว่าสมมุติเทพ เพราะประชาชนสมมติว่าเป็นเทพ เทวดาที่เกิดในโลกชื่อว่าอุปัติเทพ พระขีณาสพชื่อว่า วิสุทธิเทพ
ธรรมะของเทพเหล่านี้ได้ชื่อว่าเทวธรรมอันได้แต่กุศลธรรม ทั้งหลายมีหิริโอตัปปะเป็นมูลฐานชื่อว่าเป็นธรรมของเทพทั้งสามประเภท เป็นเหตุให้ไปเกิดในเทวโลกเป็นเหตุให้หมดจดซึ่งกิเลสนั่นเอง
ด้วยเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าเทวธรรม แม้แต่บุคคลทั่วไปที่ประกอบด้วยธรรม เทวธรรมเหล่านี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสสรรเสริญว่าสัพบุรุษ บุรุษผู้สงบเรียกว่าเป็นผู้มีเทวธรรมในโลกเช่นกัน เจริญพร
อ้าวสาธุนะฮะปกติในป่าลึก มียักษ์อยู่ในสระแห่งหนึ่งใช่ไหมจากเรื่องนี้ คนที่ไปถึงป่าลึกแล้วก็ลงไปที่สระน้ำแห่งนี้ ถ้าไม่รู้เทวธรรมก็ถูกยักษ์จับกินแต่ว่าพระโพธิสัตว์ท่านรู้ ก็เลยไม่ถูกยักษ์จับกิน นี่หมายความว่าอะไรหมายความว่า ธรรมทาน <laughs> รอดเพราะธรรมทานรอดเพราะรู้ธรรมะพุทธเจ้า แต่สาระสำคัญที่ยิ่งกว่านั้นที่อยู่ในนี้ก็คือจะบอกว่า ความสำคัญของธรรมะ ทำให้ เรา มีทรัพย์สินเงินทอง มีชีวิตที่สดชื่นสดใส มีสติปัญญาดี จะ เป็นผู้ให้มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นได้ ก็คือวัตถุทาน จะเป็นผู้ที่สติปัญญาดี ถึงพร้อมด้วยธรรมะคุณธรรมศีลธรรม เราถูกทำ ถูกใครทำให้เราโกรธเราก็ให้อภัยเขา เห็นไหม เราเป็นคนที่เห็นภัยของสังคม รู้ว่ามีเด็กยากจนขาดทุนการศึกษาเราก็อนุเคราะห์เรื่องการศึกษาหรือซื้อหนังสือดีๆไปบริจาค หรือไปให้คำแนะนำเด็กๆในเรื่องความรู้เรื่องภาษาเรื่องคอมก็ถือว่าให้วิทยาทาน ฉะนั้น ทั้งหมดทั้งปวงที่เกิดขึ้นสามทานนั้นเกิดขึ้นจากอะไรฮะเกิดขึ้นจากธรรมทาน ซึ่งตรงนี้แหละที่พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่ายิ่งใหญ่สูงส่งยิ่งกว่าทานทั้งหลาย เหมือนที่อาตมาดูแลสามเณร150 160 รูปเนี่ย ก็ถือว่าอาตมาได้ทำ ธรรมทาน วัตถุทานอมิสทานและวิทยาทานครบเลยนะโดยเฉพาะคำว่าธรรมทานเนี่ย อาตมา เป็นเณร10 ปีเป็นพระ20 กว่าปีเนี่ย32 33 ปีเนี่ย อาตมานึกขอบคุณพระสัมมาพุทธเจ้า นึกขอบคุณพระพุทธศาสนา นึกขอบคุณมหาปูชนียาจารย์ที่ให้อาตมามีวันนี้ เป็นประโยค9ได้รู้ธรรมะแล้วก็รักบุญกลัวบาป ตรงนี้สำคัญมากเลย เมื่อสักครู่เนี่ยสามเณรฟิล์มสามเณรนาบุญได้พูดถึง รักบุญกลัวบาป ในโหมดของพระพุทธศาสนา คำว่ารักบุญกลัวบาปคือฮิริโอตปะมีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป ธรรมนี้ถือว่าเป็นโลกธรรมเป็นธรรมคุ้มครองโลก ยิ่งใหญ่ไหมการคุ้มครองโลกนี่ ไม่ได้เป็นกฎหมาย ไม่ได้เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์มีนิวเคลียร์มีปรมาณู หรือว่ามียักษ์ใหญ่อำนาจทางเศรษฐกิจอำนาจทางอาวุธ ไม่ใช่เลยนะฮะ คือประเทศทุกประเทศ คนทั้งโลก มีสิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ย โลกจะเกิดสันติภาพคือความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป จริงหรือไม่ ให้คนมีศรัทธาในเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อในเรื่องของทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนไปศึกษา เรื่องความละอายความเกรงกลัวต่อบาป เช่น ไปเห็นว่านรกนี่มันน่ากลัว การไปเกิดเป็นสัตว์นรกนี่แค่ขุมตื้นๆนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เหมือน คนคนหนึ่งที่ถูก หอกเสียบแทง ทั้งเนื้อทั้งตัว หอกเสียบแทงทั้งเนื้อทั้งตัวแต่ไม่ตาย จะทรมานเจ็บปวดอย่างนั้นแหละ แค่เข็มฉีดวัคซีนโควิดนี่ เข็ <laughs> มฉีดยาเล็กๆเนี่ยเจ็บไหม เจ็บ นะฮะหอก เล่มเดียวนี่เจ็บไหม เรียกว่าตายเลยแหละ นะฮะแต่นี่คือ ทั้งเนื้อทั้งตัวโดนทิ่ม เป็นพันๆเล่มอ่ะ และ ไม่ตาย บาปที่ทำไว้บนโลกมนุษย์นี่ จะเลี้ยงเอาไว้ไม่ให้ตาย นี่คือความทุกข์ในนรก เราได้เห็นได้ฟังแล้ว โอ้ไม่ทำบาป ไม่กล้าผิดศีลข้อที่หนึ่ง ไม่กล้าที่จะไป ฆ่าใครหรือแม้แต่จะทำร้ายใครลงไม้ลงมือตบตีใครก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะไปขโมยของใคร ไม่กล้าที่จะไปเจ้าชู้ ไม่กล้าที่จะพูดโกหกคำหยาบนินทาส่อเสียด ไม่กล้าที่จะสุราเมรัยอบายมุข นี่มันคุ้มครองเราเลยนะ เมื่อคุ้มครองเราแล้ว มันจะคุ้มครองโลกของเรา เราอยู่ตรงไหนนั่นแหละโลกของเราถ้ามนุษย์ทั้งโลกหรือส่วนใหญ่ มีหิริโอตตัปปะ ศีลธรรม ความสุขสงบเกิดขึ้น อย่างตอนนี้นะก็หึ่มๆเนาะทางอเมริกาทางจีนเห็นไหม ก็จะมีการช่วงชิงช่วงความเป็นใหญ่อำนาจทางเศรษฐกิจ การที่มี ประเทศไหนแข็งแรงมากๆแล้วประเทศไหนอ่อนแอ ประเทศไหน จะเป็นคู่ต่อสู้ทาง เศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอำนาจเรื่องอะไรเนี่ยเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรฮะ เกิดการเปรียบเทียบประหัตประหารเกิดการต่อสู้ซึ่ง ประวัติศาสตร์โลกเนี่ย สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองบอกเราว่าเรานั้น ไม่สามารถจะทำให้ประชากร มีชีวิตที่ปลอดภัยหรือสงบสุข แต่สิ่งที่สงบสุขในคำว่าธรรมทานหรือธรรมะพุทธเจ้าคือหิริโอตตัปปะ อาตมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กนะฮะ โยมพ่อโยมแม่เนี่ยพ่อล้วนแม่หาเนี่ยชอบพาไปวัดโดยเฉพาะพ่อล้วนในวันพระ แล้วก็ไปเห็นภาพวาดพระมาลัยโปรดสัตว์นรกนะฮะเห็นโอ้โหสัตว์นรกปีนต้นงิ้ว สัตว์นรกนอนอยู่บนเขียง นายนิรบาลยมบาลเอาเลื่อยนี่เลื่อยนะฮะเห็นแล้วก็เป็นยังไง เห็นแล้วก็นึกถึงความตายเห็นแล้วนึกถึงชีวิตของตัวเองเห็นแล้วนึกถึงว่าเราต้องไม่ทรมานอย่างนั้น เมื่อไม่อยากทรมานทุกทรมานอย่างนั้นต้องมา ไม่ทำบาปและสั่งสมบุญเห็นไหมฮะอันนี้คือ ทำให้ชีวิตอาตมานั้น อยู่ในพระศาสนา แล้วก็ตั้งใจที่จะให้ศีลธรรมให้ธรรมะนี้กับลูกหลานของญาติโยมที่มาบวชอาตมาแล้วก็แผ่ขยายไปให้มากที่สุด ประเทศทุกประเทศนะ ไม่ได้จน อามิสวัตถุสิ่งของข้าวปลาอาหารนะ จริงๆแล้วประเทศทุกประเทศนี่จนธรรมะ จนความดี ถ้ามีธรรมะมีความดีนะถึงแม้จะมีข้าวของน้อย ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็แบ่งกันได้แบ่งข้าวแบ่งน้ำแบ่งขนม แต่ถ้าประเทศดีแค่ไหนนะ มีขนมเยอะมีน้ำเยอะมีข้าวเยอะมีอะไรเยอะแต่ถ้าศีลธรรมไม่ดีธรรมะไม่ดีเอาเปรียบกัน เหมือนหลายๆประเทศนี่แหละที่ว่า เอาเปรียบกันโกงคอร์รัปชันนะฮะความโลภความตัณหาความอยากมันครอบงำความเห็นแก่ตัวมันครอบงำ ทำให้เรานั้น ไม่มีธรรมะแล้วก็ทำให้ สังคมนั้น มีความไม่ปลอดภัยเยอะแล้วก็มีความ เหลื่อมล้ำ มีความเอาเปรียบกันซึ่งตรงนี้ก็นำมาซึ่งอะไรฮะ นำมาซึ่งโอ้โหหลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็ปฏิบัติธรรมะบทอื่นสิ ปฏิบัติอะไรฮะ ความเสียสละ <laughs> ปฏิบัติปล่อยวาง มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเนี่ยตถาตาแล้วก็ปฏิบัติธรรมะเห็นไหมพอเราปฏิบัติธรรมะแล้วเรามีความสุขใจอ่ะเมื่อมีความสุขใจแล้วทุกอย่างนี่ไม่เป็นปัญหา นะฮะ ฝึกปล่อยวางนี่ก็เป็นธรรมะนะฮะฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นสาระสำคัญที่พระสัมมาพุทธเจ้าบอกว่าการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง และธรรมะนี่ ความยากนะโยมนะเกิดขึ้นยากมากเลย พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นยากอย่างไร ธรรมะเกิดขึ้นยากอย่างนั้น โบราณก็บอกว่าทำบุญ ถวายหนังสือสวดมนต์นะและในนั้นนะมีธรรมะพุทธเจ้าอยู่ แค่อักษรตัวเดียวเนี่ยโบราณก็บอกว่าเท่ากับสร้างพุทธรูปหนึ่งองค์ นี่คือต้องการจะบอกว่าธรรมะนั้น มีบุญมากถ้าได้ทำธรรมะนั้นมีอานิสงส์มากถ้าได้ทำซึ่งตรงนี้ก็จะบอกญาติโยมว่า พระสัมมาพุทธเจ้า ถ้าอย่างใช้เวลาน้อยสุดในการมาเกิดนะ20อสงไขยแสนมหากัป นะฮะ20อสงไขยแสนมหากัป นะฮะมันยากมาก ซึ่งกัปหนึ่งนั้นโอ้ โลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็สลายไปเนี่ยกำหนดเป็นโลกใบหนึ่งนะหนึ่งกัปนะ อันนี้คือแสนมหากัปคือแสนโลกแต่ว่าอสงไขยนี่รวมมหากัปรวมกัปนะกัปหมู่เยอะมากมาเป็นหนึ่งอสงไขยหนึ่งอสงไขยหนึ่งอสงไขย แต่ว่า20อสงไขยเนี่ยมันนานเท่าไหร่ อสงไขยแปลว่าจะนับจะประมาณไม่ได้ เพียงแค่กำหนดได้เท่านั้นเอง นะฮะฉะนั้นนี่คือความเกิดขึ้นยากของพระพุทธเจ้า20อสงไขยแสนมหากัปนั่นหมายความว่าธรรมะใช้เวลาเท่านั้น ฉะนั้นท่านทั้งหลายมีเวลาฟังธรรมฟังเถอะมีเวลาสวดมนต์สวดธรรมจักรสวดเถอะเพราะบทธรรมจักรธรรมะเกิดขึ้นยากมาก แต่ไม่ใช่ว่า เพราะมันเกิดขึ้นยากนะ เราจึงให้ความสำคัญไม่ใช่ ที่ต้องให้ความสำคัญเพราะว่าอะไรปฏิบัติแล้ว เราจะมีความสุข อย่างเช่น ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีคนไปถามพระพุทธเจ้า ธรรมะมีจริงไหมนรกสวรรค์มีจริงไหมไม่เคยเห็นจะเชื่อได้ยังไง พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ธรรมะที่สอนไปเนี่ยสอนให้เป็นคนดี ตายแล้วด้วยความดีก็จะไปสวรรค์ ถ้าบุญมากจิตบริสุทธิ์เข้าถึงธรรมไปพระนิพพาน แต่ว่า ถ้าคุณปฏิบัติตามธรรมะ คุณเป็นคนดีธรรมะในชาตินี้คุณก็มีความสุข ครอบครัวใครที่อยู่รอบรอบคุณก็มีความสุข ถ้าตายไปแล้ว นรกสวรรค์อย่างที่อาตมาหรือตถาคตแสดงไม่มีจริงก็เจ้ากันไปโยมก็ไม่ได้เสียหาย แต่คุณอยู่เนี่ย คุณมีความสุขไหมล่ะ เห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านฉลาดในการตอบ ฉะนั้น คนที่ไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงต่างหากน่ากลัวเพราะอะไรฮะ ไม่มีเบรกกันจะเอาเปรียบอะ ตำรวจจับไม่ได้ไม่มีใครรู้ ใช่ไหมเอ่ยตรงนี้แหละน่ากลัวมากเลย นะฮะตรงนี้น่ากลัวพระพุทธเจ้าบอกไว้ตรงนี้น่ากลัว เพราะว่า ไม่มีเบรกไม่มีความละอายความเกรงกลัวต่อบาป นะฮะซึ่งตรงนี้นี่ เราท่านทั้งหลาย ก็เบื้องต้นนะ ให้ฟังธรรมะอ่านธรรมะ เดี๋ยวนี้ก็ใน YouTube ใน Zoom นี่ก็มีเทศทุกเย็นนะฮะ 6:30 ถึง ทุ่มหนึ่งก็มาฟังเนี่ยฟังลูกเณรเล่าธรรมะด้วยอาตมาด้วยนะฮะซึ่งก็จะให้ญาติโยมได้ บุญง่ายๆเลยเพราะการฟังธรรมก็ได้บุญส่วนหนึ่งแหละ และธรรมะที่สำคัญที่สุดคุณโยม คือการนั่งสมาธิ <coughs> การนั่งสมาธินี่เป็นหัวใจของธรรมะ คือธรรมะของพระพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์นี่ ย่อ เหลือ 8เรียกว่าอริยมรรคมี
องค์แปด
อะไรบ้าง สัมมา
สัมมา
ทิฏฐิสัมมา สังกัปปะสัมมา
วายามะ
สัมมา
สัมมา
สติสัมมา
สมาธิ
วายามะสัมมาสมาธิใช่ไหม ที่สวดในธรรมจักรนี่ ถ้าเราปฏิบัติมรรคมีองค์8ถือว่าถูกเป้าหมายใจดำพุทธศาสนาแล้ว หรือว่ามันเยอะไป ย่อเหลือ3คือ
รักบุญ
ละชั่ว
ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส
เก่งมากนะฮะ ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสโอ้โหเนนนาบุญมาจากลำพูนนะฮะดูเนนสดใสมาจากลำพูนยกกดไลค์ใหญ่เลยนี่สีน้ำเงินนี่นะคนลำพูนเชื่อคนลำพูนเจ้า <laughs> นะ ย่อเหลือ3เนี่ยละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส ย่อเหลือ1คือ ไม่ประมาทวงเล็บคือทำใจให้ผ่องใส ก็คือให้ใจของเรานั้นฝึกสมาธิ เอาใจมาฝึกสมาธิ อันนี้คือเป็นที่สุดของธรรมะ เพราะความทุกข์เกิดที่ไหน เกิดที่ตาเกิดที่จมูกหรือเกิดที่หูหรือเกิดที่แขนหรือเกิดที่ใจ
เกิดที่ใจครับ
ความทุกข์เกิดที่ใจกิเลสอยู่ที่ไหน
ในใจครับ
นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไปที่ใจพระพุทธเจ้าเลยอ้าวทำใจให้ผ่องใสคือไม่ประมาท ฉะนั้น พระพุทธเจ้าเลยสอนสมาธิ ในพุทธศาสนาเนี่ยจะมี คันถธุระ เรียนธรรมะนะฮะ แล้วจากนั้นก็คือปัสนาธุระ ตั้งใจนั่งธรรมะ ตั้งใจนั่งสมาธิ ซึ่ง เราท่านทั้งหลาย ควรจะให้โอกาสตัวเอง ในการ ศึกษาธรรมะบทนี้ ธรรมะคือการนั่งสมาธิ ทำง่ายมากไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเดินทางไปไหนอยู่ที่บ้านเราก็หลับตา ทำใจสบายๆสติ สบายสม่ำเสมอสังเกต อยู่ที่สุดลมหายใจของเราในกลางกาย ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆและสุดท้ายนี่ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าใจสงบเป็นไม่มี สุขอื่นยิ่งกว่าใจหยุดเป็นไม่มีนี่คำพุทธเจ้านะ ฉะนั้น ธรรมะพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้ท่านทั้งหลายเกิดมาทั้งชีวิต ท่านทั้งหลายแสวงหาอะไร แสวงหาบ้านสุดท้ายต้องการความสุขใช่ไหมพึงพอใจใช่ไหม แสวงหา สามีแสวงหาภรรยาสุดท้ายต้องการความสุขใช่ไหมความพึงพอใจใช่ไหม ไปเที่ยวเนี่ย ต้องการความสุขต้องการความพึงพอใจใช่ไหมอยากมีรถสักคันหนึ่ง ต้องการความสุขต้องการความพึงพอใจใช่ไหม สมาธิหลับตาทำใจนิ่งๆสบายๆเราก็จะได้อย่างง่ายๆ และมันเป็นความสุขที่แท้จริง ซึ่งตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องเชื่ออาตมา ให้ลงมือพิสูจน์แล้วท่านทั้งหลาย จะเห็นว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็น อากาลิโก สามารถเข้าถึงได้ สามารถสัมผัสได้ตามคำสอนไม่ประกอบด้วยการ แล้วก็เป็นสิ่งที่เลอเลิศประเสริฐศรีมากเลย กับการที่พุทธองค์ใช้เวลา 20 สงไขยแสนมหากัปอย่างน้อยแสวงหาแล้วเอามาแล้วเทศสอน แล้วเราก็ไปศึกษาแล้วเราปฏิบัตินี่ กับคำว่า 20 อสงไขยแสนมหากัป เราจะได้ประโยชน์อะไรอ่ะ แต่ถ้าเราได้หลับตาพริมๆทำหน้ายิ้มๆนะ ทำใจนิ่งๆเราจะเข้าใจเลยว่าโอ้ นี่ สมแล้ว ที่ใช้เวลาถึง 20 อสงไขยแสนมหากัป เรียกว่า สัพพะละโสธรรมะละสังชินาติ รสแห่งธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวง นี่ก็เป็นคำพุทธเจ้า ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ฝากเรื่องธรรมทานชนะเรื่องการให้ทั้งปวงสุดท้ายนี้ ก็จะจบว่า มีพระอรรถาจารย์กล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่า แม้เราจะทำสังฆทานนะ มีจีวรนะมาวางเรียงกันหนาแน่นเหมือนปลีกล้วยเนี่ย เคยปลอกต้นกล้วยไหม นะฮะมันมีชั้นๆชั้นเข้าไปใช่ไหมแล้วมันก็จะมีชั้นๆช่องๆอยู่ในขอบต้นกล้วยนะฮะเป็นปลีกล้วยหรือเปลือกกล้วยเนี่ย เอาจีวรเอาอะไรมาเรียงกันเนี่ย เยอะหนาแน่นขนาดนั้นทั่วทั้งโลกทั่วทั้งจักรวาลเลย แล้วนิมนต์พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์เนี่ยเพื่อมารับสังฆทานคือการถวายจีวร ทำเยอะขนาดนั้น พระอัคราจารย์โบราณอาจารย์ท่านบอกว่า อานิสงส์บุญนี่ สู้ธรรมทานสู้ธรรมะไม่ได้ เพราะว่าอะไรตรงนี้ หลวงปู่วัดปากน้ำท่านก็พูดไปว่าเพราะว่านั่นถือว่าเป็นแค่วัตถุทาน มีอานิสงส์แค่ให้พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติสิ่งที่ดีสิ่งที่งามในสังสารวัฏ แต่ธรรมะที่ให้ไปเนี่ยเขาเป็นคนดี ธรรมะที่ให้ไปเนี่ย เขาเข้าถึงธรรมเนี่ย สุดท้ายถ้าเขาปฏิบัติดีนะไปพระนิพพาน นี่มันต่างกันอย่างนี้แต่ขณะเดียวกันเวียนว่ายตายเกิดพวกเรา วัตถุทานการให้ข้าวปลาอาหารการทำทานก็ยังสำคัญนะ เพียงแต่ว่าจะบอกว่าอานิสงส์มันต่างกัน คือ วัตถุทานก็ต้องทำเนาะอภัยทานก็ต้องทำอมิสทานก็ต้องทำแต่อย่าลืมธรรมทานสอนลูกสอนหลานให้เป็นคนดี สอนเพื่อนชวนเพื่อนสวดมนต์นั่งสมาธิ ญาติโยมสามารถทำได้ เราก็จะได้บุญด้วยแล้วอะไรดีๆจะเกิดขึ้นในครอบครัวของเราอย่าไปรอว่าหลวงปู่หลวงพ่อจะโปรด เรานี่แหละหนึ่งโปรดเราเองก่อนสอนตัวเองให้ได้อันที่สองโปรดสามีภรรยาโปรดลูกโปรดหลานของเรานะวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาขอฝากเราท่านทั้งหลายแต่เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้ขออนุอวยพร ขออานุภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ อานุภาพบารมีธรรมมหาปุญญาจารย์ และอานุภาพบารมีธรรมทานในวันนี้ รวมกับบารมีของ พระภิกษุสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยค9ตลอดจนสาธุชนทั้งหลาย ให้ทุกท่านมีดวงปัญญาสว่างไสวแตกฉานในธรรมะพุทธเจ้าสอนตนเองได้สอนคนอื่นได้ ได้สร้างบุญสร้างบารมีสะดวกสบายพรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติยิ่งขึ้นไป เพื่อปฏิบัติธรรมะให้พบพระในตัวได้โดยง่ายเกิดมาสร้างบารมีพบพระพุทธศาสนาไปทุกภพชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านจงทุกประการเทอญ